เตชินหนุ่มฮอตมอเฮาอ่ะกำลังจะไปเป็นพระเอกซีรีส์แล้ว คนอีหยังทั้งหล่อทั้งเก่งครบเครื่องขนาดเลย เตชินโอ้ยเตชิน
เตชินเนี่ยนะอยากจะคุยกับเฮา
เป็นหยังอะเฮาสิอยากคุยกับเมบ่ได้เลยติ
เตชินน่ะเป็นถึงคนดังเตชินน่ะอยากจะมาคุยกับเฮาเนี่ยนะ
โอ้โหเม มันบ่เห็นสิเกี่ยวกันเลย เมน่ะน่ารักขนาดนี้เฮาสิอยากคุยนำมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ชินน่ะ มีหยังสิบอกเมนำเด้ ชินฮักเมเด้อ ชินขอ ได้บ่ แต่ว่า ชินขอโสดได้บ่
ฮะ
ขอโทษครับ
ค่ะ
เอ่อว่าแต่เจ็บหม้องไหนบ่ครับพอดีว่าเมื่อกี้ผมชนบักแห้งเลยอะ
อ๋ออ๋อ บ่ได้เจ็บหลายดอกค่ะ ว่าแต่เตชินน่ะ เจ็บหลายบ่เฮาขอโทษอีหลีเด้อพอดีว่าเฮาฟ้าวไปเรียนน่ะ
อ๋อ ผมบ่เป็นหยังหลายดอกครับ ว่าแต่รู้จักชื่อผมได้จั่งใดอะ
อ๋อ กะเตชินเป็นคนดังขนาดนี้อ่ะผู้ใดในมอก็จะต้องรู้จักเบิดนั่นล่ะค่ะ
<laughs> บ่ได้ปานนั้นดอกครับ
ก็ปานนั้นล่ะค่ะ อืม เออ นี่ใกล้เวลาจะเรียนแล้วค่ะซั้นแม่ขอตัวไปเรียนก่อนเด้อค่ะ
อ๋อนี่ครับ <coughs> เป็นหยังคือได้มานั่งผู้เดียวน้อครับ
เตชิน อ่า พอดีว่าเม่มานั่งถาหมู่อ่ะเดี๋ยวอีกจักคราวหมู่เม่ก็มาแล้ว
อ๋อ เออ มื้อเช้านี่เราเห็นเมฟ้าวๆก็เลยบ่ได้คุยหยังนำหลาย ว่าแต่ เมเรียนคณะใดอะ
อ๋อ เม่เรียนคณะบัญชีอ่ะ
อืม เออ เม เราอยากทำความรู้จักกับเมให้มากกว่าเนี้ย เราขอ LINE เมไว้ได้บ่
ฮะ ขอไลน์เฮาเนี่ยนะ
แม่น เราอะอยากคุยกับเม เห็นว่าเมอะน่ารักดี
เออ เตชินเนี่ยนะอยากจะคุยกับเฮา
แม่น เป็นหยังอะ เราสิอยากคุยกับเมบ่ได้เลยติ
ไอ้คุยน่ะมันคุยได้แต่ว่าเตชินน่ะเป็นถึงคนดังผู้ติดตามกับบักหลาย เตชินน่ะอยากจะมาคุยกับเฮาเนี่ยนะ
โอ้โหเม มันบ่เห็นสิเกี่ยวกันเลย เมน่ะน่ารักขนาดนี้เฮาสิอยากคุยนำมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ได้บ่ครับ
เออ อืมก็ได้
คุยกับไผเนาะคือยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่แท้
คุยกับหมู่ซื่อ
หืมบ่น่าจะแม่นหมู่ดอก เห็นยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่แบบนี้นะ ช่วงนี้นะเธอดูยิ้มกับแชทบ่อยนะ นี่เธอมีแฟนบ่บอกหมู่แม่นบ่
ๆบ่บ่บ่ บ่แม่นแฟนแค่คนคุยซื่อ
โห ร้อยวันพันปีบ่เคยเห็นเธอคิดจะเปิดใจคุยกับไผเลย อยากรู้เด้ว่าคนนั้นน่ะเป็นไผที่มาเปิดใจเธอได้ขนาดนี้อ่ะ <laughs> บอกแน่ได้บ่
ๆเออถ้าชัวร์เดี๋ยวฉันจะบอกเธอผู้แรกเลย
อืมขนาดนี้แล้วยังบ่ชัวร์อยู่ติ
เออว่าแต่ครีมที่ฉันสั่งอยู่ไสอ่ะ
แหมถ้ามันเปลี่ยนเรื่องเลยนะฉันน่ะบ่ลืมดอก
อืม
อ่านี่ครีมปีศาจจัมโบ้สกินที่เธอฝากฉันซื้ออะ
โอ้ได้เร็วอีหลีเนาะเนี่ยกระปุกเก่าอ่ะฉันเพิ่งใส่ไปเมิดมื้อเช้านี่เองอ่ะเออเนี่ยฉันต้องขอบคุณเธอหลายๆที่เธอเนี่ยแนะนำครีมปีศาจจัมโบสกินเพราะว่าฉันใส่แล้วอ่ะเธอรู้บ่หน้าฉันอ่ะเรียบเนียนขึ้นสิวฝ้ากระน่ะก็บ่ค่อยมีตอนเนี่ยเพิ่งใส่กระปุกแรกพร้อมฉันน่ะมักผิวหน้าฉันสุดๆเลยอ่ะ
อืมอีหยังที่มันดีอ่ะก็อยากแนะนำให้หมู่ใช้นั่นล่ะ ก็เห็นว่าก่อนหน้านี้น่ะเธอเครียดกับปัญหาเรื่องหน้าว่ามันเป็นสิวจนเบิดความมั่นใจฉันก็เลยแนะนำให้เธอใช้ครีมปีศาจจัมโบ้สกินนี่ล่ะเพราะว่าครีมตัวนี้อะใช้แล้วมันดีเห็นผลไวแล้วก็ช่วยขจัดปัญหาเรื่องสิวกระฝ้าได้ดีได้ล่ะ เออตอนนี้อ่ะหน้าเธอก็เรียบเนียนแล้วก็มีออร่านะ นี่ก็ดูแต่งหน้าขึ้นนะนี่เห็นแบบนี้แล้วอ่ะฉันโคตรดีใจเลยอ่ะ
แม่นบ่ล่ะเนี่ยตั้งแต่ฉันน่ะใส่ครีมปีศาจจัมโบสกินนะเครื่องสำอางอ่ะก็ติดทนงานผิวสุดๆไปเลยอืมดีบักคักหูเสียนะฉันใส่ตั้งแต่โดนแล้ว
อืมแต่ว่าเธองามอีหลีเด้เธอ
เออ ข้าสั่นฉันขอตัวกลับก่อนเด้อ
เอ้าบ่นั่งเล่นนั่งเว้านำกันก่อนบ่
พอดีว่าฉันมีนัดอะ
บู๊ยมีนัดอืม
ข้าสั่นฉันขอตัวก่อนเด้อไปแล้วบ๊ายบาย
อืม มีผมมีแป้ง
เตชิน
หึ
เฮาอะมีความสุขบักคักเลย ที่ได้อยู่กับเตชินสองคนน่ะ แล้วเตชินล่ะรู้สึกแบบเฮาบ่
ชินก็รู้สึกดีกับเมย์คือกัน เนี่ยบ่มีผู้ใดเลยเด้ที่สิเฮ็ดให้เตชินน่ะรู้สึกดีได้ขนาดนี้ เมย์น่ะเป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียว ที่เฮ็ดให้เตชินรู้สึกดีได้ขนาดเนี้ย
แล้วสถานะเฮาตอนเนี้ย เป็นอิหยังกันน่ะ
อืม นี่เมย์ สถานะมันบ่สำคัญดอก แต่ว่าเมย์สำคัญสำหรับชินเด้ เมย์นี่ก็เปรียบเสมือน โลกทั้งใบของชินเลยอะ
เออ เฮาว่าเฮาฟ้าวกลับกันดีกว่าเดี๋ยวถ้าช้ากว่าเนี้ยรถจะติดอะ
อืม เอาจั่งซั้นก็ได้ เออ เมย์แต่ว่า ชินขอไปส่งเมย์อยู่หอเด้อ
เออ อืม
ไป โห ห้องเมย์นี่สวยเนาะ ดูสะอาดสะอ้านบักคักเลยอะ <laughs> เมย์ เมย์เป็นหยังบ่นี่
เออ เมย์บ่ได้เป็นหยัง เมย์แค่เฮ็ดตัวบ่ถูกอะ
เฮ็ดโตบ่ถูก นี่ เมย์ เมย์บ่เคยพาผู้ใดมาห้องเลยติ
เออ ปกติแล้วเมย์ก็พาแต่หมู่ผู้หญิงมาน่ะ
อืม เมย์ ชินน่ะ มีหยังสิบอกเมย์นำเด้ ชิน ฮักเมย์เด้อ ชินขอ ได้บ่
ฮะ
เมย์เป็นหยังบ่นี่
แต่ว่า เมย์บ่เคยเด้
นี่เมย์ เมย์บ่ต้องย้านเลย ชินน่ะ สิบ่ให้เมย์เจ็บ แน่นอน เด้อเมย์ แต่ว่า ชินขอโสดได้บ่
ฮะ
เมย์เป็นหยังนี่
เออ แม่ว่าแบบนี้มันบ่ดีเด้ แม่ว่าเราป้องกันจะดีกว่า ถ้าเกิดมันพลาดหรือเกิดอิหยังขึ้นมาน่ะ มันจั่งบ่ส่งผลเสียต่อเราสองคน
เมย์ เมย์บ่ต้องกังวลดอก รับรอง บ่พลาดแน่นอน เมย์เชื่อใจชินเด้อ
โอ้ เป็นหยังชินคือจั่งบ่ใส่ถุงอะ
เอา นี่มันก็เป็นครั้งแรกของเมย์ ชินก็อยากให้เราสองคนน่ะ มีความสุขนำกันให้มากที่สุด ชินน่ะฮักเมย์เด้อ ชินน่ะมีเมย์คนเดียวเด้ ชินน่ะบ่เคยมีหยังกับคนอื่นเลย รับรอง บ่พลาดแน่นอน เด้อเมย์เด้อ เมย์น่ะ เป็นของชินคนเดียวเด้ เป็นโลกทั้งใบของชิน ชินน่ะฮักเมย์ รับรอง บ่พลาดแน่นอน เมย์ เชื่อชินเด้อ
อืม ก็ได้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เมย์มีหยังก็ว่ามา ชินมีเรื่องต่อ
ใส่บอกว่ามีเมผู้เดียว
อิหยังของเมย์นี่
อีหยังบอก ก็เปิดเบิ่งติล่ะ เม่ติดโรคทางเพศสัมพันธ์ แล้วคนที่เม่มีอีหยังนำเนี่ยก็คือชิน นั่นก็หมายความว่าชินมีผู้อื่นแล้วเอาโรคมาติดเม่ไง
นี่เม เมยังไม่ใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้เด้อ เมนั่นแหละที่มั่วเอง พอติดโรคแล้วก็มาใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้
กูสิมัวได้จังไดกูมีอีหยังนำมึงผู้เดียว มีแต่มึงอะล่ะที่ไปมีอีหยังกับผู้อื่น แล้วกูจะไปเอาโรคมาจากไสถ้าว่าเป็นมึงอะฮะ
โอ้ย กูสิรู้นะมึงติว่ามึงไปติดมาแต่ไสอ่ะ
มึงเอาแบบนี้แปลว่ามึงจะบ่รับผิดชอบแม่นบ่
เม เซกูรับผิดชอบอีหยัง กูไม่ได้เห็นอีหยังผิด มึงติดโรคเอง มึงก็รับผิดชอบโตมึงเองที่ล่ะบ่ได้เกี่ยวกับกู
มึงนี่มันเลวอีหลีนะมึงนี่มันซวยอีหลีนะไม่อยากมึงก็เป็นคนแบบนี้วะ
โอ้ย รำคาญวะ เสียเวลาอยู่เลย
เม่เบิ่งนี่ติล่ะ เตชินหนุ่มฮอตม่อเฮาอ่ะกำลังจะไปเป็นพระเอกซีรีส์แล้ว โอ้ย คนอีหยังทั้งหล่อทั้งเก่งครบเครื่องขนาดเลย เตชินโอ้ยเตชินทั้งน่ารักทั้งนิสัยดีโอ้ย จะมีผู้ชายคนใดที่ perfect แบบนี้อีกบ่วะ
หึ คนแบบนี้ก็มีคนมักเนาะ ถ้าแฟนคลับรู้ว่ามันเคยเฮ็ดชั่วไว้หลายปานใดจะต้องรู้สึกจั่งใดน้า หน้าตาแบบเนี้ยก็ระวังตกเป็นเหยื่อของคนชั่วชั่วแบบมันก็แล้วกันนะ
เออ เขาเว้าอิหยังของเขาอ่ะ เขาเว้ากับเฮาเหรอ เออ เม่ ฉันมีอะไรจะบอกให้ฟัง อันนี้ฉันบ่ได้โม้เด้อแต่มันคือความจริง
เรื่องอีหยังอ่ะ
ฉันกับเตชินคุยคุยกันอยู่อะ
ฮะ
เธอแทบจะบ่อยากเชื่อแม่นบ่ล่ะ ฉันก็แทบจะบ่อยากเชื่อคือกัน ว่าจะได้คุยกับคนดังแบบนี้อะ แต่ว่าฉันมีแชทเด้ นี่ คุยกันมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ
เออ บี ฉันว่า เธอยังไปยุ่งกับผู้ชายแบบนี้เลยนะ เพราะว่าเขาบ่ได้ดีอย่างที่เธอคิดอ่ะ
เอาเป็นหยังเธอคือบอกแบบนี้ นี่อย่าบอกเด้อว่าเธออิจฉาฉันน่ะ
บอบอบอฉันบ่เคยคิดอีหยังแบบนั้นเลย ฉันน่ะเคยคุยกับเตชินไง แล้วฉันก็รู้ว่าเขาบ่ได้ดีอย่างที่เธอคิด ฉันน่ะบ่อยากให้เธอตกเป็นเหยื่อของผู้ชายเลวๆแบบนี้
นี่เธอหมายความว่าจั่งใดอ่ะ
บี บีฮู้บ่ว่าบีอะเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของชินเลยเด้ ชินน่ะบ่เคยรู้สึกดีแบบนี้กับไผมาก่อนเลยอะ บีอะเป็นคนเดียว แล้วก็เป็นคนแรก ที่เฮ็ดให้ชินรู้สึกดีขนาดนี้
ชิน เดี๋ยวก็มีคนมาเห็นดอก
บี หม้องเนี่ย มันบ่มีคนเห็นดอก มันบ่มีคนมา แล้วอีกอย่าง แถมบ่มีกล้องวงจรปิดนำเด้ ชินขอสดเด้อ
ป้องกันดีกว่าบ่กันพลาดอะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนำ ถ้าเกิดอิหยังขึ้นนะมันบ่คุ้มเด้ อีกอย่างชินก็เป็นคนมีชื่อเสียงพร้อม
นี่บี บีบ่ไว้ใจชินติ เอานะบี มันบ่พลาดดอก แล้วอีกอย่าง ชินก็มีหยังกับบีแค่คนเดียวเด้ ชินบ่เคยมีหยังกับคนอื่นเลย แล้วอีกอย่าง ถ้าให้ชินใส่ถุงอะ ชินบ่เสร็จ เด้อบีเด้อ ชินฮักบีเด้ แล้วชินก็สิมีแค่บีคนเดียว
นี่แหละค่ะทุกคน ทุกคนเห็นบ่ค่ะหนุ่มฮอตสุดหล่อนี่กำลังจะเป็นพระเอกซีรีส์ค่ายดังเลยได้ค่ะ เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละค่ะ หนึ่งในนั้นน่ะก็มีหมู่หนูพร้อม เขาเอาแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนเลยค่ะ โห สุดยอดอีหลี
บี บีเฮ็ดอิหยังของบีนี่
กะไลฟ์สดไง คนจะได้รู้ว่าพระเอกซีรีส์คนนี้น่ะเป็นคนแบบใด มึงอย่าคิดว่ากูบ่รู้เด้อว่ามึงเฮ็ดอีหยังซัวๆไว้น่ะหนึ่งในนั้นก็มีหมู่กูนำ
เธอ เออเฮามีเรื่องจะเว้านำอ่ะ เรื่องเตชิน
เฮาน่ะ เคยคบกับเตชินมาช่วงหนึ่ง ตอนคบกันน่ะก็เฮ็ดดีทุกอย่าง แต่ตอนที่จะมีหยังกันน่ะ มันมักจะบ่ใส่ถุงตลอดเลย แล้วมันก็จะบอกว่ามันมีแค่เฮาแค่คนเดียว เฮาก็เชื่อแบบนั้น จนสุดท้ายเฮาท้อง แล้วเฮาก็ไปจับได้ว่ามันยังคุยกับผู้หญิงอีกหลายๆคน แต่มันบ่ยอมรับเด็กในท้องเฮา มันบอกให้เฮาไปเอาเด็กออก โดยที่บ่ซอยเหลือเงินเฮาจักบาทเลย ปล่อยให้เฮาแก้ไขปัญหาโดยตัวคนเดียวมาโดยตลอด แต่มันน่ะ ยังลอยหน้าลอยตาแบบบ่สำนึกอีหยังเลยอ่ะ
บ่น่าเชื่อเลย ว่าเตชินจะเป็นคนแบบนั้นน่ะ
เฮากะโดนคือจั่งโตนั่นล่ะ แต่ว่าของเฮามันแย่กว่านั้นไง เตชินมันเอาโลมาติดเฮา แล้วมันก็บ่รับผิดชอบอีหยังเฮาเลย
อะฮะ หืมบักเตชินบักสารเลวเอ้ย
แฮงเฮาเห็นมันได้ดีอ่ะ โดยที่มันบ่ได้รับผลกรรมอีหยังเลยอ่ะ เฮาแฮงรู้สึกแย่ เฮารู้สึกว่าคือจั่งเฮาตกนรกทั้งเป็น แล้วมันมีความสุขอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ ผู้ชายเลวๆแบบเนี้ยบ่ควรได้รับแสงจากสังคม และก็บ่ควรจะมีหม่องอยู่ในสังคมอีกต่อไปเลย
แล้วเธอจะเฮ็ดจั่งใดอะ
ฉันว่าเฮาสามคนน่ะ มาร่วมมือกันเปิดโปงผู้ชายเลวๆคนนี้ ผู้ชายชั่วๆแบบนี้นะบ่ควรมีหม่องอยู่ในสังคมเลย
บี บีออกมา บี บี อีบี มึงลบคลิปออกจากนี้เลยเด้อ
กูบ่ลบเป็นหยังมึงย่านติ โถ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  คิดอยากจะมีความสุขมีชื่อเสียงร้อยหน้าร้อยตาแต่แอบเฮ็ดเรื่องซัวๆไปนี่นะ <laughs> อนาคตมึงดับแล้วล่ะ
นี่บี กูบอกมึงดีๆแล้วเด้อ
เป็นหยัง เป็นหยังมึงเฮ็ดอิหยังกูมึงคิดติว่าคนจังกูน่ะสิย้านมึงน่ะ
อีบี นี่กูบอกกับมึงดีๆเด้อ ถ้ามึงไม่อยากตายมึงลบคลิปออกเดี๋ยวนี้
<laughs> มึงคิดติว่าคนแบบกูน่ะจะมาเตรียมมือรับสถานการณ์แบบนี้นะ
โอ้โห พระเอกมีโลกหลายใบ นี่คือพฤติกรรมของเตชิน ว่าที่พระเอกซีรีส์วายบ่นี่
โอ้โห คนเบิงไลฟ์สดบักหลายคนเลยอ่ะ อุ๊ย แถมยังมีคนคอมเมนต์ว่าเจอแบบเดียวกันตั้งหลายคน แบบนี้อนาคตพระเอกจะเป็นจังใดนะ
ลบออกเลย
น่าจะดังกว่าเก่านะเพราะว่าตอนนี้น่ะคนก็ออกมาแฉ ทั้งแชททั้งคลิปหลุดโหติดเทรนด์อันดับหนึ่งนั่นน่ะ สุดยอด
มึงอย่าคิดเด้อว่ามึงสิอยู่ได้แบบมีความสุขอะ ต่อจากนี้ไปอะมึงก็เตรียมโตรับกรรมในสิ่งที่มึงเฮ็ดได้เลย คนอย่างมึงอะบ่ควรมีที่อยู่ในสังคม
หืม เฮ้ย ฮัลโหลครับ
บักเตชิน มึงสร้างเรื่องหยังไว้มึงรู้โตบ่นี่ฮะ ตอนนี้ซีรีส์เขาถอดมึงออกไปเบิดแล้วแล้วแบรนด์ทุกแบรนด์เขาก็โทรมายกเลิกสัญญามึงเบิด มึงเฮ็ดเป็นแบบนี้มึงรับผิดชอบไหวบ่ฮะ
ฟังผมก่อนครับ
จังไหนก็สร้างเรื่องนี้มึงต้องรับผิดชอบ
ฮัลโหล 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 โถ่เว้ย
มาเด้อฮักแท้แม่นเจ้าสิลอยหลุดไปอยู่ทางใดให้โง่คงมาสู่คิงอยู่น้ำเนื้อน้ำโตอย่าเอาโอเที่ยวทลาไปทางไม่หน้าผาเก่ายังขาดผู้คอยเจ้าจนล่าลอยคันพ่อฮักแท้คักคักสิเฮ็ดดีนำสุอย่างให้สมประสงค์ความคิดเข้าข้างทอโชคชะตาสิฮักไผก็บ่มีค่ารู้ตนผู้บาดเจ็บได้ บ่